ไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยเห็น
วิศวะก็แน่นอนนะเพราะว่าสร้าง
โอ้โห คันใหญ่มากนะพี่นะ อันนี้เขาเรียกรถอะไรพี่เนี่ย
รถท็อป
ฮะ
รถท็อป
เป็น
รถท็อปยกตู้คอนเทนเนอร์พี่
รถท็อปยกตู้ โอ้โห
เรียกรถท็อปกันนะ
อ๋อเขาเรียกรถท็อปใช่ไหม โอ้โห ยังกระทานสฟอร์เมอร์เลย <laughs> โอ้โห โอ้
หนัก30 ตันรถหนักกว่า
ฮะ 30 ตันเลยพี่
ครับตู้คอนเทนเนอร์นี่หนัก30 ตัน
โอ้โห
ขานะ
โอ้ครับ โอ้นู่นไปละ
เขาก็ต้องหนักกว่า30 ตัน
โอ้ครับ โอ้โห เขาจะเอาลงตรงนั้นใช่ไหมพี่นะ
ครับ
อู้ใหญ่มากเลยนะ น่ากลัวมากเลย อย่างกับหุ่นยนต์มาเลย
ต้องไปดูที่ท่าเรือ ยกลงเรืออีก
<laughs> นะ
ถ่ายสินค้าตู้ลงเรือ
อืมอืมอันนี้ถ่ายแบบนี้ได้อยู่ใช่ไหมพี่นี่
อันนี้ถ่ายอยู่บนบกครับ
อืม แล้วที่ว่ายกถ่ายตู้อยู่บนเรือคันใหญ่กว่านี้อีกไหมพี่
ใหญ่พี่
ใหญ่กว่านี้อีก
เรียกว่า ประมาณ ตู้ในลานเนี้ย
เออครับ
ประมาณ1,000 ใบ เรือก็เอาไปได้นะพี่
อืม
วางคูณล่างแล้วก็ใต้ล่างอีก
อ๋อ
พี่ดูใน YouTube ว่าเรือคนส่งตู้คอนเทนเนอร์
คันใหญ่กว่านี้อีก
ครับ
โอ้โหแล้วมันยกทีละกี่ตู้อะพี่
ยกทีละ ตู้ยกทีละ2 ใบแล้วแต่
อ๋อ
จะมีรถทอยมาไว้ตรงข้างเรือ
อ๋อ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 
ก็จะมี เครื่องมือมาจับ
เออครับ
หิ้วลงไปใส่เรืออีกทีนึง
อ๋อ โอ้ย ไปแล้วครับ